สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครบเจ็ดวันแล้วนะครับวันนี้ จะมาดูฟักทอง สายพันธุ์ของต่างประเทศนะครับ แต่ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้ก็คือผมจะมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าฟักทองที่ ไทยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เปรียบเทียบตั้งแต่ใบครับนี่ใบฟักทองบ้านเรานะครับก็จะเป็นใบประมาณนี้นะครับ เกือบสองคืบก็มีครับใบจะติดกันเลยนะครับเป็นพืชนะครับ อันนี้ออก ติดลูกแล้วนะครับ สายพันธุ์ไทยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ลูกก็จะออกทรงกลมแบนๆนะครับ เปรียบเทียบระหว่างใบแล้วก็ ผลผลิตครับลูกฟักทองนะครับ กำลังออกออกดอกออกผลติดกันเยอะอยู่นะครับดกอยู่นะฮะ ติดแล้ว ติดแล้วครับ หลายลูกทีเดียวเกือบทุกยอดนะครับนี่อันนี้ก็เจาะแล้วครับ น่าจะติดแล้วครับ เว้นไม่กี่ สองยอดติดสองยอดติดนะฮะ โอเคครับทีนี้มาดู สายพันธุ์ที่ผม นำมาเปรียบเทียบครับก็คือสควอตนะฮะ ผมดูจากหลายๆข้อมูลสควอต เกิดสองต้นครับ ที่ฝากไว้ในคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับเจ็ดวันผ่านมาครับ วันนี้ คืบกว่าๆแล้วนะฮะ ทรงยาวๆฮะคล้ายๆแตง บ้านเรานะครับ แต่เป็นฟักทองครับเขาเรียกว่าสควอตนะครับ อันนี้จ่อไปเรื่อยครับมีกี่ลูกหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าลูกนะฮะแล้วก็จะจ่อต่ออีกครับ เห็นเห็นอยู่ก็ประมาณสี่ลูกครับ ถือว่าดกมากฮะ ไม่มีเถาวัลย์ครับใบก็คล้ายๆใบแตงโมครับ อาจจะเป็นแฉกครับไม่ติดกันเป็นพืชนะครับ สีเดียวกันครับสีลายๆเขียวๆลักษณะลำต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แตกต่างจากฟักทองบ้านเราครับ ฟักทองบ้านเราก็จะเป็นเครือยาวฮะ เป็นทลายยาวไปเลย นะครับนี่ข้อเปรียบเทียบ ฟักทองแต่ละสายพันธุ์ครับซึ่งสวนนี้ครับอยู่ที่ศรีสะเกษครับ ทดลองปลูกครั้งแรกครับนำ เมล็ดพันธุ์ เป็นของฝากครับเขาฝากมาครับเลยทดลองปลูกที่ศรีสะเกษ อีสานบ้านเรานี่เองครับ เจ็ดวันผ่านมาก็ถือว่า เติบโตอย่างรวดเร็วครับลูกใหญ่ด้วยฮะสควอต ครับสายพันธุ์ที่เรานำมาทดลองปลูกในไร่เป็นดินใหม่ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ ใน ถุงหนึ่งนะฮะในซองหนึ่งจะมีประมาณสี่เมล็ดครับ เกิดอยู่สองเมล็ด นะครับก็นี่คือข้อเปรียบเทียบนะครับให้เห็นความแตกต่างระหว่าง ฟักทองบ้านเรากับฟักทองสควอตครับสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะนำสิ่งดีมาฝากครับมีแครอทสีม่วงด้วยนะฮะ คลิปต่อไปก็อาจจะนำแครอทสีม่วงที่มาทดลองปลูกเช่นกันครับที่ศรีสะเกษนะครับมาฝากท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ